เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ ชุดไทยจัดเต็มมากๆเลยคุณลูกค้าคะจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะที่ชื่นชอบสนใจจะรับเป็นผ้าตัดชุดผ้าตัดชุดนะคะ วันนี้จัดโปรลดพิเศษให้คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะ จะรับนะคะเป็นผ้าลายนะคะ ตรงนี้ค่ะผ้าลายสวยๆตรงนี้หนึ่งชิ้นวันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาราคาผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาท ราคาผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งผืนตรงนี้คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเป็นผ้าถุงค่ะคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเป็นผ้าถุงใช่ไหมหนึ่งผืน แล้วก็ผืนนี้คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเป็นสบายได้เลยนะคะ ซื้อแยกกันเลยนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเป็นแบบสบายที่หน้าผ้านะคะ หน้าผ้ากว้างประมาณนี้นะ เกือบนิ้วหนึ่งเออเกือบเกือบเขาเรียกว่าอะไรสิบสองนิ้วนะคะ คุณลูกค้าขาเกือบหนึ่งฟุตอะสามสิบเซนแบบนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าต้องใช้อีกผืนหนึ่งนะต้องใช้อีกผืนหนึ่งนะคะ ที่จะนำไปตัดเป็นสบายแบบนี้นะคุณลูกค้าคะดังนั้นค่ะถ้าคุณลูกค้านะคะ เลือกซื้อเลือกรับนะคะ วันนี้ค่ะผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าตัดชุดผืนนี้สีม่วงจะเป็นเฉดสีม่วง สีม่วงบลมุนละมุนนะคะ สีม่วงแบบไฮโซมากนะคะ คุณลูกค้าขาสีม่วงดอกมะเขือค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้คุณลูกค้าจ๋าจัดโปรสุดพิเศษให้เลยนะคะ รับสองผืนวันนี้ค่ะ รับสองผืนวันนี้เลยนะนะคะ เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะ ใส่ให้ดูก่อนนะคะขอบคุณลูกค้าบางท่านนะมองไม่เห็นภาพนี่ค่ะ โอเค อันนี้เราตัดเป็นผ้าถุงใช่ไหมแล้วตรงนี้ค่ะเราตัดเป็นสบายโอเคหมุนผ้ามานี่ค่ะ เป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าถุงใช่ไหมคะ ตรงนี้จะเป็นผ้าถุงใช่ไหม แล้วด้านบนตรงนี้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋า ตรงนี้ก็จะเป็นสบายนะคะ สั่งซื้อแบบนี้ได้เลยนะ สั่งซื้อแบบนี้ได้เลยสองชิ้นค่ะ รหัสนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มดูรหัสสักครู่นะคะ ว่าอันนี้คือรหัสอะไรนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ เซตนี้นะคะ เซตนี้นะคะ จะเป็นรหัสนะ คุณลูกค้าจ๋า รหัส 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 เอ้ย รหัส สี่เก้า ค่ะ เซตนี้รหัส สี่เก้า ค่ะ คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกรับได้เลย ผ้าตัดชุดค่ะ ผ้าตัดชุดรหัส สี่เก้า ผ้าตัดชุดรหัส สี่เก้า คุณลูกค้านะคะ จะเลือกรับนะคะ เป็นผ้าลายทั้งสองผืนเลยก็ได้ หรือว่าคุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าจะซื้อเป็นเซตแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ อันนี้รหัส สี่เก้า นะ ที่ให้ดูให้ชมอยู่ในขณะนี้ ที่ให้ดูให้ชมอยู่ในขณะนี้ รหัส สี่เก้า คุณลูกค้าขาสองผืนนี้เลยนะคะสองผืนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าสีพื้นนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นผ้าลายใช่ไหม เราก็นำไปตัดชุดเนาะ เสื้อนะคะ คุณลูกค้าจ๋า เสื้อเราก็ตัดมาเป็น อ่า เป็นผ้าสีพื้นเหมือนที่นุ่มใส่นี่แหละ เป็นผ้ารุ่นเดียวกัน เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องเหมือนกันนะคะ แต่เป็นสีม่วงดอกมะเขือค่ะ แต่เป็นสีม่วงดอกมะเขือ คุณลูกค้าท่านใดสนใจรับเซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ผืนนี้รหัส สี่เก้า ค่ะ ผืนนี้รหัส สี่เก้า คุณลูกค้าจ๋า รับเซตนี้เลย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับไปเลยค่ะ คุณลูกค้าขา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ หนึ่งพันแปดสิบ บาท ไม่พอแค่นั้นวันนี้คุณลูกค้ายังจะได้รับนะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องประดับสีสวย เห็นไหมคะ มีสร้อยนะคะ แล้วพร้อมต่างหูตรงนี้นะคะ แถมให้ฟรีด้วย ต่างหูเป็นต่างหูหนีบไม่ต้องกลัวแพ้ค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะ เป็นเงินนะคะ เป็นเครื่องเงินนะคะ ลงยาสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีหนึ่งเซตด้วย สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะผ้าตัดชุดค่ะผ้าตัดชุดสวยๆคุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดสวยๆเซตนี้เลยนะคะแต่ถ้ารับเป็นผ้าลายสองผืนแบบนี้นะที่นุ่มแนะนำให้นะคะก็จะราคาเท่าไหร่คะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทคุณลูกค้าสั่งซื้อได้เลยนะรับสองชิ้นสองผืนเพราะว่าผืนหนึ่งอาจจะไปทำเป็นผ้าเบี่ยงสบายใช่ไหมแล้วมีเรามีเสื้อนะคะอยู่ด้านในตรงนี้ใช่ไหมเรามีเสื้ออยู่แล้ววันนี้อยากได้ผ้านะคะผืนนี้ไปตัดผ้าถุงอยากได้ผ้าผืนนี้ไปตัดสบายคุณลูกค้าสั่งซื้อสองชิ้นแบบนี้ก็ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทคุณลูกค้าก็จะได้รับนี่เลยค่ะเครื่องประดับสวยๆนะคะเป็นสร้อยนะคะคุณลูกค้าค่ะพร้อมต่างหูเป็นต่างหูหนีบไม่ต้องกลัวแพ้ค่ะคุณลูกค้าค่ะใส่ดีใส่สวยใส่ง่ายอย่างนี้เลยนะคะเป็นเงินขาวเป็นเงินขาวสวยค่ะคุณลูกค้านะแต่ถ้าที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นเงินรมดำนะคะคุณลูกค้านะอันนี้เรียกว่ารมดำนะคะก็จะมีสร้อยนะคะพร้อมต่างหูที่เข้าเซตกันแบบนี้แหละค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้เราต้องแบบว่าสวยปังไปให้ครบทุกเซตเลยนะคะมีผ้าตัดชุดสวยๆแล้วก็ยังมีเครื่องประดับสวยๆนะคะแบบว่า mix and match ไปให้ด้วยนะคะมีความสวยงามมากๆเลยนะคะรับเซตนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะจะเป็นผ้าตัดชุดนะคะจะเป็นนะคะตรงผ้าไหมเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะสีม่วงดอกมะเขือหนึ่งชิ้น แล้วก็ผ้าผืนนี้ค่ะรหัสสี่เก้าค่ะผืนนี้รหัสสี่เก้าจะเป็นสีม่วงคลาสสิก จะเป็นสีม่วงคลาสสิกสีม่วงพาสเทลสวยมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ อืมสวยมากเลย นุ่มชอบ <laughs> รู้สึกว่ามันเป็นเฉดสีที่แบบว่าคลาสสิกใส่ได้อะค่ะใส่ใส่แบบสบายๆสวยๆเลยเพราะว่าตอนนี้คุณลูกค้านะที่สั่งซื้อผ้านะ จะถามเลยว่าขอแบบว่าเป็นเฉดแบบคลาสสิกหน่อยนะคะเพราะว่าใส่ได้ นะคะใส่ได้แล้วก็ใส่ได้หลายๆงานด้วยเนาะเพราะว่านะคะเดือนกุมภาใช่ไหมไปจนถึงเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นช่วงหน้างานทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นงานบวชนะคะงานบุญงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะแล้วก็นะคะอีกหนึ่งเฉดสีแนะนำวันนี้คุณลูกค้าขาสีนี้ก็สวยเป็นอีกหนึ่งเฉดสีนะคะที่ขอแนะนำนะคะในเรื่องของสีเทาอมฟ้า ในเรื่องของสีเทาอมฟ้าและด้วยลายผ้าค่ะ อยากให้ดูลายผ้าตรงนี้ก่อนนะคะดูลายผ้าก่อน มีความแบบว่าสวยงามนะคะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องสวยมากนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะผ้าสีพื้นด้วยนะคะที่ match กันนุ่ม match ให้เลยนะคะเซตนี้รหัสอะไรคะ เซตนี้รหัสเดี๋ยวนุ่มขอดูสักครู่รหัสห้าแปดค่ะ เซตนี้รหัสห้าแปดเซตนี้รหัสห้าแปดสีเทาอมฟ้าเซตนี้รหัสห้าแปดสีเทาอมฟ้านะคะจากปกติ หนึ่งพันแปดสิบ บาทวันนี้ลดพิเศษเหลือเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นอย่าลืมนะนุ่มนะคะมีเครื่องประดับสวยๆนะคะหนึ่งเซตแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆผ้าตัดชุดสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟรหัสห้าแปดผ้าตัดชุดรหัสห้าแปดสีเทาอมฟ้าบอกกับแอดมินแบบนี้ได้เลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกซื้อเลือกรับนะคะจะเป็นนะคะรหัสห้าแปดนี่แหละบอกว่ารับผ้าลายนะคะสองหลา รับผ้าลายสองชิ้นนะชิ้นหนึ่งจะมีสองหลานะคะดังนั้นถ้าคุณลูกค้าซื้อสองชิ้นก็จะเป็นผ้าตัดชุดเลยนะเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านอย่าเผื่อแบบว่าอยากไปตัดเป็นสบายด้วยใช่ไหมเป็นผ้าถุงนะคะก็ใช้ผืนหนึ่งแล้วก็เป็นสบายยาวๆนะต้องใช้ผ้าอีกผืนหนึ่งนะคะคุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยถ้ารับนะคะรุ่นนี้นะคะบอกว่ารับสองชิ้นเนาะรับสองชิ้นวันนี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะเครื่องประดับสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมค่าจัดส่งศูนย์บาทค่ะคุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีนะคะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆนะคะ ชอบสีเหลืองไหมดูสีเหลืองก่อนเนาะเดี๋ยวดูสีเหลืองก่อนนะสีเหลืองนะคะเซตนี้นะคะจะเป็นรหัสสี่สองค่ะผืนนี้เซตนี้จะเป็นรหัสสี่สองผ้าตัดชุดค่ะผ้าตัดชุดรหัสสี่สอง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทผ้าตัดชุดรหัสสี่สองนะคะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้ะผืนนี้เซตนี้ค่ะรหัสสี่สองรหัสสี่สองผ้าตัดชุดสวยๆนะคะคุณลูกค้านะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่พอแค่นั้นคุณลูกค้ายังจะได้รับนะคะเครื่องประดับสวยๆแบบนี้นะคะที่เป็นสร้อยพร้อมต่างหูหนีบสวยๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวแพ้เลยคุณพี่จ๋านำไปสวมนำไปใส่นำไปใช้งานได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้มอบให้เลยคุณลูกค้าขาเลือกซื้อเลือกรับเข้ามาได้เลยนะคะผ้าตัดชุดรหัสสี่สอง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่ารับเป็นผ้าลายนะคะสองชิ้นตรงนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะรับสองผืนตรงนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะเครื่องประดับสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีหนึ่งเซตเช่นเดียวกันนะคะเลือกซื้อเลือกรับได้เลยคุณลูกค้าจะรับเป็นผ้าลายสองชิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทหรือว่าจะสั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดนะคะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้รับของแถมเหมือนกันเลยคุณลูกค้าคะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เผื่อคุณลูกค้าอยากนำไปตัดเป็นผ้าถุงแบบ match กับสบายแบบนี้เนาะสวยนะเพราะว่าถ้าเราแบบว่าใส่เป็นแบบผ้าถุงนะคะกับกับสบายที่แบบว่าเป็นลายเดียวกันเป็นเฉดสีเดียวกันแบบนี้มันก็จะมีความสวยงามนะคะจะมีความสวยงามเพราะว่าจะผืนใหญ่กว่าของนุ่มนะเพราะว่าของนุ่มอ่ะสามารถแบ่งผ้านะคะถ้าเราตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แบบนี้เราสามารถแบ่งผ้านะคะเพื่อที่จะมาทำเป็นสบายเล็กๆตรงนี้เราสามารถแบ่งได้ค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าอยากทำเป็นแบบสบายที่ขนาดแบบสามสิบเซนประมาณนี้ประมาณฟุตหนึ่งประมาณเนี้ยมันต้องใช้ผ้าเยอะนะคะคุณลูกค้านะก็เลยแนะนำนะคะให้สั่งซื้อเป็นผ้าอีกผืนหนึ่งนะคะนุ่มก็เลยจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้นะคะก็คุณลูกค้านะคะก็หนึ่งผืนนะไปตัดผ้าถุงใช่ไหมและอีกหนึ่งผืนก็เราก็ไปตัดเป็นสบายและที่สำคัญมากไปกว่านั้นวันนี้โปรสุดพิเศษมีนะคะมีสร้อยนะคะมีต่างหูแถมให้ฟรีด้วยนะคะสวยครบเลยคุณลูกค้าไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมทางร้านของเราจัดให้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยใส่แล้วก็จะเหมือนที่นุ่มใส่แบบนี้แหละค่ะใส่สร้อยกับต่างหูแค่นี้ก็คือครบสวยครบครบจบเลยใช่ไหมใส่ชุดแล้วแล้วก็มี accessory เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะดูสิเห็นไหมเลือกซื้อเลือกรับเข้ามาได้เลยนะคะจะรับนะคะผ้าลายสองชิ้นก็ได้นะแบบนี้ค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะหรือว่านะคะจะเลือกซื้อเลือกช็อปเป็นผ้าตัดชุดค่ะผ้าตัดชุดนะคะรหัสสี่สองค่ะ ผ้าตัดชุดรหัสสี่สองค่ะสวยมากนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูก่อน ผ้าตัดชุดรหัสสี่สองค่ะเซตนี้ค่ะ ผ้าตัดชุดรหัสสี่สองค่ะเซตนี้เลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะผ้าตัดชุดนะคะรหัสสี่สองสีเหลืองจ้านะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาทเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจากปกตินะคะ หนึ่งพันแปดสิบบาทวันนี้ลดพิเศษเหลือเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะแล้วก็ของขวัญของฝากนะคะเป็นอะไรที่แบบว่าทันยุคทันสมัยมากๆนะคะต้องมีเครื่องประดับสวยๆนะคะที่เป็นเครื่องเงินสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยเห็นไหมคะเข้าเซ็ตเข้าชุดกันแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะคะจะรับนะคะรหัสไหนคุณลูกค้าบอกกับแอดมินได้เลยนะคะตอนนี้ที่เราจัดโปรโมชั่นอยู่จะมีทั้งหมดหกรหัสค่ะจะมีทั้งหมดหกรหัสนะคะคุณลูกค้าสามารถจดได้เลยนะคะจดรหัสนะคะที่คุณลูกค้าอยากได้นะคะแล้วก็บอกกับแอดมินได้เลย <laughs> จะซื้อเป็นผ้าลายสองชิ้นก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทถ้ารับนะคะเป็นผ้าพื้นกับผ้าลายนะคะจัดโปรลดพิเศษเหลือเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบ บาทบอกกับแอดมินได้เลยว่าคุณลูกค้านะคะชอบรหัสไหนสีอะไรแบบนี้ก็นะคะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมได้จะได้ส่งให้ถูกใจเลยแต่รับรองสวยถูกใจแน่นอนเพราะว่านุ่มอ่ะจัดเซตมาให้แล้วนะคะจัดเซตมาให้แล้วมีความสวยงามมากๆเลยนะคะเซตนี้อีกหนึ่งเฉดนะคะที่แบบคุมโทนคุมโทนคุมเฉดแบบว่าสีสุภาพสีแบบว่าคลาสสิกแล้วที่สามารถใส่ได้ด้วยนะคะคุณลูกค้าจ๋าเซตนี้ค่ะสีเทาค่ะเซตนี้สีเทารหัสอะไรจ๊ะ เซตนี้สีเทารหัสห้าเจ็ดค่ะพี่เซตนี้รหัสห้าเจ็ดเซตนี้รหัสห้าเจ็ดผ้าตัดชุดรหัสห้าเจ็ดราคาเซตละเก้าร้อยเก้าสิบบาทจะได้ผ้านะคะสีพื้นตรงนี้สองหลาแล้วก็ผ้าลายอีกสองหลาด้วยนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะจะไปออกแบบดีไซน์ตัดเย็บเพิ่มเติมอยากตัดทรงไทยเรือนต้นทรงไทยศิลดาเลือกตัดเลือกท็อปได้ตามใจชอบนะคะคุณลูกค้านะดูสีเซตนี้สีเทาเซตนี้สีเทาจ้าสวยคลาสสิกมากๆเลยใช่ไหมนะคะคุณลูกค้านะหรือว่าคุณลูกค้านะคะอยากได้ผ้าลายนะคะอยากได้เฉพาะผ้าลายเนี่ยสองชิ้นค่ะ ผ้าหนึ่งผืนจะนำไปตัดผ้าถุงสวยๆเลยใช่ไหมออกแบบดีไซน์เพิ่มเติมได้เลยนะอยากตัดแบบไหนตัดเลยตัดกางเกงก็ตัดได้นะคะผ้าผืนเดียวเนี่ยตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้านะรอบเอวไม่เกินสี่สิบนิ้วสามารถตัดได้นะคะคุณลูกค้านะหรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะอีกหนึ่งผืนคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเป็นสบายสวยๆแบบนี้ออกแบบดีไซน์เพิ่มเติมได้เลยเพราะว่าเราซื้อผ้าไปทั้งหมดสี่หลา ออกแบบดีไซน์เพิ่มเติมได้นะคะลองวางรูปแบบผ้ารูปแบบชุดดูนะคะว่าอยากตัดแบบไหนอยากใส่ออกมาเป็นรูปแบบใดนะคะคุณลูกค้าก็สามารถเลือกนะคะสั่งตัดเอ่อสั่งตัดสั่งทำได้เลยนะซื้อผ้าไปตัดได้เลยรับรองสวยโดนใจแน่นอนคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยค่ะคลาสสิกมากผืนนี้จะเป็นแบบว่าเป็นลายคลาสสิกแล้วแบบเป็นสีที่คลาสสิกมากๆรหัสห้าเจ็ดนะคะพี่รหัสห้าเจ็ดสีเทารหัสห้าเจ็ดสีเทาค่ะจะรับเป็นเฉพาะผ้าลายนะคะจะรับเป็นผ้าลายสองชิ้นแบบนี้ก็ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทวันนี้เราก็มีนะคะเครื่องประดับสวยๆนะคะสั่งซื้อมาให้นะคะพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสวยแบบนี้เลยนะคะสวยเหมือนที่ได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้เลยแต่นุ่มขออนุญาตเลือกให้นะแต่รับรองสวยแน่นอนเพราะว่านุ่มชอบมาก <laughs> นุ่มเป็นคนที่ชอบเครื่องประดับอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราใส่ชุดไทยเราใส่ชุดไทยนะคะยังไงเราก็ต้องได้สวมได้ใส่อยู่แล้วเนาะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจ พอดีจะต้องได้ไปงานแต่งงานบวชอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้เขาต้องแบบว่ามีสบายใส่ไปด้วยนะ ใส่ชุดไทยแล้วก็แบบมีสบายด้วยใช่ไหม <laughs> สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบนะคะ อยากให้ทางร้านของเราตัดให้เนาะ เลือกผ้าใช่ไหม เลือกผ้าแล้วสั่งตัด อยากสั่งตัดเป็นผ้าถุงแล้วที่แบบว่ามีสบายเหมือนที่นุ่มใส่แบบนี้เหรอ แบบว่าเป็นสบายเล็กๆแบบนี้ก็น่ารักดีใช่ไหมคะ คุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท เลือกผ้าได้เลย รับรหัสไหนแล้วสั่งตัดได้เลย คุณลูกค้าแจ้งรอบเอว สะโพกรวมไปถึงความยาวของผ้าถุงเข้ามาด้วย เดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้นะคะ ถ้านะคะรอบเอวไม่เกิน สี่สิบ นิ้ว คุณลูกค้าขาสามารถแบ่งผ้ามาจัดทำสบายตรงนี้ได้ด้วย ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวยสวยจริง <laughs> ถ้าเป็นเฉดชมพูค่ะ เรามาดูเฉดชมพูนะคะ ผืนนี้รหัส สี่เจ็ด ค่ะ ผืนนี้รหัส สี่เจ็ด ผืนนี้รหัส สี่เจ็ด ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าตัดชุดสวยๆนะคะนำไปออกแบบดีไซน์เพิ่มเติมได้เลยนะคะ จะเป็นสีชมพูบานเย็นค่ะ เซตนี้สีชมพูบานเย็นสวยคลาสสิกมากๆ ผ้าตัดชุดรหัส สี่เจ็ด สีชมพูบานเย็น หนึ่งเซตวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งเซตวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รหัส สี่เจ็ด นะคะ คุณลูกค้านะ เลือกซื้อเลือกรับเข้ามาได้เลย วันนี้จัดให้ หก รหัสวันนี้จัดให้ หก รหัสให้คุณลูกค้านะคะ สะดวกช็อปเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ จะต้องได้ไปร่วมงานแต่งงานบวชงานบุญเนาะ พอดีว่ามีงานที่จะต้องได้ใส่อยู่พอดีนะคะ สามารถสั่งซื้อผ้านำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ผืนนี้สีชมพูค่ะ ผืนนี้สีชมพูรหัส สี่เจ็ด ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ รับนะคะ เป็นผ้าลายสองชิ้นค่ะ รับเป็นผ้าลายสองชิ้นแล้วกันเนาะนะคะ เพราะว่าอยากนำไปตัดนะคะ เหมือนที่แบบว่าเนี่ยนุ่มลองนะคะ ออกแบบวางวางวางผ้าให้ดูนะคะ ว่าผืนหนึ่งเราไปตัดเป็นผ้าถุงตัดกระโปรงตัดกางเกงเนาะ และอีกผืนหนึ่งเรานำไปตัดเป็นสบายอย่างเงี้ยมันจะได้มีความ mix and match กันนะคะ คุณลูกค้านะ สวยเซตหนึ่งเหรอสองผืน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็มีนี่เลยเครื่องประดับสวยๆนะคะ แถมให้ฟรีด้วยนะคะ สวยครบจบเลย สวยครบจบที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยเป็นไงคะ มีต่างหูมีสร้อยให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ สีชมพู <laughs> เซตนี้สีชมพูจ้ะ รหัส สี่เจ็ด ค่ะพี่ รหัส สี่เจ็ด จะเป็นสีชมพูนะ แล้วก็อีกหนึ่งรหัสสุดท้าย เพราะว่าจะมีจัดให้ทั้งหมด หก รหัสนะ คุณลูกค้าคะ อีกหนึ่งเซตค่ะ สีแดงค่ะ ต้อนรับนะคะ วันวาเลนไทน์นะคะ สีช่วยสีชมพูแล้ว ต่อด้วยนะคะ ตรุษจีนเลยใช่ไหมคุณลูกค้าคะ มีสีแดงด้วย มีสีแดงค่ะ สีแดงก็สวยค่ะ สีแดงลายจี้เพชรด้วยนะสีแดงลายจี้เพชรด้วยสวยงามมากๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ สีแดงตรงนี้นะคะ จะเป็นรหัส หกสี่ ค่ะ ผืนนี้เซตนี้จะเป็นรหัส หกสี่ ค่ะ คุณลูกค้าคะ รหัส หกสี่ เซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่าจะรับนะคะ เป็นผ้าลายทั้งสองชิ้นก็ยินดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านก็ชอบแบบว่าที่มันเป็นลายเนาะนะคะ ไม่แบบนี่เป็นอย่างนี้เป็นเซตหนึ่งนะคะ สี่หลาเหมือนกัน เป็นผ้าลายสองชิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะ เครื่องประดับสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะ ชื่นชอบผ้าไทยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีนะคะเครื่องประดับสวยๆแบบนี้ค่ะ ที่เป็นต่างหูพร้อมสร้อยนะคะ ที่เป็นเซตเดียวกันแบบนี้เลยนะ แถมให้ฟรี แถมให้ฟรีสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ จดรหัสไว้ทั้งหกรหัสเรียบร้อยแล้วเนาะ คุณลูกค้าจ๋า ทักเข้ามาโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะจ๊ะ